สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงรีวิวของเล่นนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับของเล่นน่าเล่นนะครับ ลุงเห็นบับเบิลที่เป็นขวดเติมแบบนี้นะครับ ก็เออถ้าซื้อมาแล้วเราจะเป่ากับของที่มีอยู่ที่เป็นของเก่าที่เป็นแบบหลอดเป่าอะไรเงี้ย จะเป็นยังไงแต่ว่า ถ้าอยากจะทำให้ลูกใหญ่ๆจะเป็นยังไงด้วยนะฮะลุงก็เลยได้ไอเดียมาก็คือเราจะใช้ตัวนี้นะครับในการทำ ก็คือลุงจะมีเชือกที่เป็นไหมพรมนะครับ แล้วก็มีไม้สองชิ้นนี้นะครับ ซึ่งไม้นี้ซื้อจากร้านหกสิบบาทเนาะอ่าแล้วก็จะหมุนออกมาได้นะครับ ก็จะเป็นไม้ยาวๆขึ้นมานิดหนึ่ง หลังจากนั้นลุงก็จะใช้ไหมพรมนะครับ มามัดนะฮะ มัดให้เป็น รูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนิดนึง อ่าเป็นลักษณะสามเหลี่ยมที่หย่อนอย่างอย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วเราจะดูกันว่าตัวบับเบิลที่ออกจากตรงนี้จะใหญ่แค่ไหนนะครับ ตามกันไปเลย และอุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วที่จะเล่นกันอ่าถ้าเกิดไม่มีตัวนี้เราสามารถเลือกเป็นไม้ตะเกียบอะไรก็ได้นะครับ ที่จะเอามาใช้แทน แล้วก็ พอยืดออกมาก็จะเป็นเหมือนไม้เล่นอุปกรณ์ สักอย่างหนึ่งเลยนะฮะเล่นมายากลอะไรอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเราเล่นฟองเราจะเป็นยังไง โอเคนี่คือบับเบิลที่ซื้อมาครับผม เราก็จะเทลงก่อนนะครับ ข้างขวดก็เขียนไว้เลย ready to use นั่นก็คือพร้อมใช้เลย เทประมาณนี้ก็พอนะฮะ เอ่อก็จะเป็นน้ำยาใสๆเดี๋ยววันหลังลุงจะลอง ดี ไอ วาย ว่าถ้าใช้น้ำยาแบบอื่นจะเป็นยังไง แล้วเราจะเอาเจ้าไม้เรานี่แหละมาจุ่ม สิ่งที่จุ่มก็คือเชือกนะฮะ เอาเชือกเข้าไปจุ่ม ชุบให้ทั่วเลยนะครับผม ทางที่ดีก็คือเราจะวางตัวนี้เอียงนิดนึงก็ดี อ่า มันจะได้เกาะน้ำยาง่ายๆนะครับ นี่ครับหลังจากได้น้ำยาแล้วเราก็จะกางออกนะครับ มีคนมามองเนี่ย
เอา โอ้ย มันไม่แตกครับลูกนี้ เออมัน หลุดมือชาติชาธิปไตย
เก้าเก้า
เฮ้ย